คือบางครั้งเนี่ยอาบน้ำไปนะร้องไห้เลยอะเพราะผมเนี่ยมันร่วงออกมาแบบเต็มมือเลยจนคิดว่าเฮ้ยเราป่วยหรือเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ยหลายๆคนนะเลือกตัดผมสั้นแอร์ตอนท้องก็คือตัดผมสั้นแบบสั้นมากๆคือเราไม่รู้เลยอะว่าการเป็นแม่นะมันจะทำให้เรารู้สึกขาดความมั่นใจอะไรได้ขนาดนี้จากคนที่แบบเคยผมหนาๆนะกลายเป็นว่าผมร่วงทุกครั้งที่แบบที่สางมาอาบน้ำเสร็จนะคือร่วงมาเป็นกระจุกลองมองไปที่พื้นนะผมก็ร่วงจะป้อนข้าวลูกผมก็ร่วงไม่อยากหวีผมเลยอะจริงๆกลัวผมแบบร่วงจนหมดหัวมันไม่ใช่เรื่องของฮอร์โมนแต่อย่างเดียวนะคะแม่ๆหลายคนคือไม่รู้ว่าร่างกายหลังคลอดของเราเนี่ยมันขาดโปรตีนแล้วก็ขาดคอลลาเจนมากๆแล้วแถมการพักผ่อนที่น้อยการเครียดทำให้สารอาหารนะคะมันไปเลี้ยงร่างกายเนี่ยได้ไม่เพียงพอร่างกายมันก็เลยต้องหยุดการส่งสารอาหารไปเลี้ยงผมเพื่อไปซ่อมแซมส่วนอื่นก่อนเพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะแม่ๆหลายๆคนนะที่มีปัญหาผมร่วงนะคะเล็บฉีกขาดง่ายแอร์แนะนำให้เติมคอลลาเจนเข้าสู่ร่างกายเนี่ยก่อนเพื่อฟื้นฟูผิวฟื้นฟูเล็บผมให้แข็งแรงแต่วันนี้จะเลือกคอลลาเจนแบบไหนล่ะซึ่งสำหรับแอร์นะคะนี่ค่ะ PREB คอลลาเจนดูแลตั้งแต่ผิวเล็บผมข้อกระดูกช่วยทำให้ร่างกายดูดซึมได้ดีมีสารต้านอนุมูลอิสระสูงทำให้ช่วยในการต้านแก่ได้เพราะฉะนั้นแม่ๆหลังคลอดนะคะใครที่หาตัวช่วยอยู่นะคะแนะนำ PREB คอลลาเจนค่ะวันนี้มีโปรโมชั่นพิเศษนะคะซื้อ3แถม1ด้วยนะคะรีบทักไปเลย